สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมนทานะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เพื่อพัฒนางานเขียนนะคะ ตามจินตนาการเชิงสร้างสรรค์ค่ะ นักเรียนคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการแต่งนิทานนะคะ โดยใช้แผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ ในชั่วโมงนี้ ครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แผนภาพโครงเรื่อง มาประกอบการเขียนเรื่อง จากจินตนาการเชิงสร้างสรรค์กันนะคะ อันดับแรกค่ะ นักเรียนจะต้องวางแผนภาพโครงเรื่องก่อนนะคะ ว่านักเรียนอยากจะเขียนเรื่องในแนวไหน นะคะ มีตัวละครอะไรบ้าง มีฉากหรือสถานที่อะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไร มีข้อคิดคติเตือนใจอะไรบ้างคะ เมื่อเราได้แผนภาพโครงเรื่องแล้วนะคะ เราก็นำเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มาเขียนบรรยาย โดยมีตัวละครต่างๆ ดำเนินเรื่องจนครบเหตุการณ์นะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็มีตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง และเรื่องราวแผนภาพโครงเรื่อง นักเรียนตามครูเลยมาดูเลยนะคะว่าวันนี้ ครูมีตัวอย่างเรื่องพ่อสอนลูกนะคะ นักเรียนคะ มาดูเลยค่ะ ตัวละคร มีพ่อ ลูกชาย ฉากนะคะ มีบ้าน ที่ป่านะคะ เหตุการณ์ที่1พ่อมีลูกชาย6คน ลูกทั้ง6คน ชอบทะเลาะเบาะแว้งทุบตีกันนะคะ ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อ พ่อจึงหาวิธีการอบรมสั่งสอน ลูกนะคะ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์ที่2นะคะ พ่อให้ลูกทุกคนออกไปตัดแขนงไผ่ มาคนละ1อันค่ะ เหตุการณ์ที่3นะคะ พ่อนำแขนงไผ่มามัดรวมกันให้ลูกหักทีละคนค่ะ ไม่มีใครหักได้ พ่อแกะมัดแขนงไผ่ส่งให้ลูกหักคนละอัน ลูกทุกคนหักได้ค่ะ จากนิทานเรื่องนี้นะคะ ผลของเหตุการณ์นะคะ ลูกทุกคนสำนึกผิด กลับมารักใคร่สามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ คติสอนใจในเรื่อง พ่อสอนลูกนะคะ สามัคคีคือพลังค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมานำเหตุการณ์ในแผนภาพโครงเรื่องมาเขียนเป็นความเรียงให้สละสลวยให้ได้รายละเอียดขยายความลงไปนะคะแต่ละเหตุการณ์ที่นำมาเขียนต่อกันต้องสอดคล้องกันด้วยนะคะ ดังตัวอย่างที่ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังต่อไปนี้นะคะ
ลูก ครอบครัวหนึ่งมีพ่อและลูกชาย6คน อาศัยอยู่ร่วมกัน ลูกชายทั้ง6คน ไม่มีความรักและความสามัคคีกัน แต่ละวันมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ผู้เป็นพ่อพยายามอบรมสั่งสอนให้ลูกๆเลิกทะเลาะเบาะแว้ง หันมารักใคร่สามัคคีกัน อยู่มาวันหนึ่งผู้เป็นพ่อคิดหาวิธีได้ จึงเรียกลูกทั้ง6คนมา แล้วบอกว่า ลูกเอ๋ย พรุ่งนี้เช้า พวกเจ้าจงเข้าไปในป่า เก็บแขนงไผ่มา ให้พ่อคนละ1อันนะลูก ลูกๆทุกคนก็รับคำ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อลูกชายทั้ง6คนรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อหาแขนงไผ่ มาให้พ่อ ลูกๆทุกคนต่างพากันเลือกแขนงไผ่ ที่ตนเองคิดว่าดีที่สุด มาคนละ1อัน ตามคำสั่งของพ่อ แล้วพากันเดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน ลูกทุกคนต่างก็นำแขนงไผ่ ส่งให้กับชายผู้เป็นพ่อ ชายผู้เป็นพ่อยิ้มรับแขนงไผ่จากลูกๆ แล้วนำมามัดรวมกันทั้ง6อัน พร้อมกับพูดว่า อ้าว ทีนี้ลูกๆลองหักแขนงไผ่มัดนี้ให้พ่อดูทีละคนสิ ลูกชายคนแรกรับมัดแขนงไผ่ จากพ่อ แล้วพยายามหัก แต่ก็หักไม่ได้ พ่อก็ส่งแขนงไผ่ให้ลูกหักทีละคน แต่ก็ไม่มีใครหักได้แม้แต่คนเดียว ชายผู้เป็นพ่อรับแขนงไผ่มา พร้อมกับแก้มัดแขนงไผ่ออก ส่งให้ลูกคนละ1อัน แล้วให้ลูกแต่ละคนหัก ทุกคนก็หักแขนงไผ่นั้นอย่างง่ายดาย ชายผู้เป็นพ่อจึงกล่าวกับลูกๆว่า ลูกเอ๋ย พวกเจ้าก็เปรียบเสมือนแขนงไผ่นี่แหละ ถ้าพวกเจ้ารักใคร่สามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ศัตรูที่คิดร้ายก็ไม่อาจทำอันตรายพวกเจ้าได้ เหมือนแขนงไผ่ทั้งมัด แต่เมื่อใดถ้าพวกเจ้าแตกสามัคคี ไม่รักใคร่ปรองดองกัน ศัตรูที่คิดร้ายก็จะทำอันตรายเจ้าได้ เช่นแขนงไผ่แต่ละอัน ชายทั้งหกคนสำนึกได้ พากันกราบขออภัยชายผู้เป็นพ่อ และสัญญาว่า ต่อแต่นี้พวกเขาจะรักใคร่สามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ครอบครัวนี้จึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อคิดจากเรื่องนี้ สามัคคีคือพลัง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ฟังนิทานที่คุณครูเล่าให้ฟังเรื่องพ่อสอนลูกนะคะ นักเรียนเข้าใจในขั้นตอนการเขียนแผนภาพโครงสร้างเรื่องกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูก็จะมาสรุปขั้นตอนให้นักเรียน เขียนแผนภาพโครงสร้างเรื่องนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนการเขียนแผนภาพโครงสร้างเรื่องนะคะ ตัวละครนะคะ ตัวละครของเรื่องนะคะ ก็มี คนสัตว์สิ่งของนะคะ ตัวละครนะเราสมมุติขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะฉากและสถานที่อาจจะเป็นป่าเป็นบ้านนอกจากป่าและบ้านแล้ว อาจจะเป็นแม่น้ำลำคลองนะคะ สถานที่ต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะเหตุการณ์ที่1ก็คือการกระทำของเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เหตุการณ์ที่2เหตุการณ์ที่3ผลของเหตุการณ์นะคะ คือการกระทำของตัวละครนะคะ เป็นผลของเหตุการณ์คติสอนใจก็ได้จากเรื่องนี้นะคะว่าเราอาจจะนำสำนวนสุภาษิตคำพังเพยให้เกี่ยวข้องกับนิทานเรื่องที่นักเรียนจะเล่านะคะ มาใส่เป็นคติสอนใจก็ได้นะคะค่ะเป็นการบ้านนะคะ การบ้านนักเรียนเขียนเรื่องจากจินตนาการ เชิงสร้างสรรค์ โดยใช้แผนภาพโครงเรื่อง พัฒนาการเขียนให้มีสถานการณ์ของเรื่องไม่ต่ำกว่า2สถานการณ์นะคะ พร้อมบอกข้อคิดหรือคติ เตือนใจจากเรื่องนะคะ อันนี้เป็นการบ้านให้ทำลงในสมุดนะคะ ส่งครู ในวิชาภาษาไทยในอัลบั้มของวิชาภาษาไทยนะคะ ตามวันและเวลานะคะ วันนี้ขอจบการสอนวิชาภาษาไทยไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ